วิธีการทำข้อสอบตำรวจให้ทันใน 30 วิมีอยู่จริงครับน้อง มันจะมีอยู่เรื่องหนึ่งที่พี่บัสบอกเสมอคือเรื่องเกี่ยวกับกำไรขาดทุนที่มันลดราคาแต่ยังคงได้กำไรอยู่ ซึ่งเรื่องนี้ถ้าใครไม่รู้สูตรลัดเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 2-3 นาที แต่ถ้าน้องรู้สูตรลัดจบภายใน 30 วิครับ ดังนั้นตามพี่บัสมาครับ โจทย์ก็ถามว่าถ้าแม่ค้าเนี่ยตั้งราคาขายพัดลมอยู่ที่ 6,000 บาท ถึงเวลาขายจริงปุ๊บดันลดราคานี่ลดราคาให้ 10%แต่ปรากฏว่าแม่ค้าเนี่ยยังคงได้กำไรอยู่ 20%ครับน้อง โจทย์ถามว่าแม่ค้าเนี่ยซื้อพัดลมมาราคาเท่าไหร่พูดง่ายๆคือถามราคาต้นทุนนั่นเอง ถ้าคนทั่วไปเนี่ยเวลาเจอโจทย์แนวนี้เนี่ยเขาจะมีการเทียบ 2 ชั้น ซึ่งเสียเวลามากๆ มาลูกศิษย์พี่บัสสูตรลัดคือราคาทุนหารด้วยราคาขายเท่ากับ 100 ลบลดหารด้วย 100 บวกกำถ้าน้องจำสูตรนี้ได้ทุกอย่างจบครับน้อง อย่างทุนคืออะไรครับน้อง ทุนคือสิ่งที่เรากำลังหาถูกต้องไหมราคาขายคือ 6,000 บาทอ่ะน้องแทนค่าเลยครับเป็นทุนหาร 6,000 เท่ากับอะไรครับน้อง 100 ลบลดความหมายของลดคือลดไปกี่เปอร์เซ็นต์ในที่นี้คือลดไป 10%แสดงว่าไอ้ก้อนนี้จะกลายเป็น 100 ลบ 10 มีค่าเท่ากับ 90 ครับ หารด้วย 100 บวกกำกำก็คือกำไรครับน้อง ตอนนี้เขาได้กำไรอยู่ 20%แสดงว่าจะกลายเป็น 100 บวก 20 กลายเป็น 120 ครับน้อง ที่เหลือเราก็แค่ตัดเลข ตัดพอมีบัตรนิดนึง0ตัด0ครับ ใช้แม่อะไรดี แม่9ไหม3 3 9 3 4 12 4 ตัดกับ 6,000 กลายเป็นอะไรครับน้อง กลายเป็น 1,500 ครับ เราเอา 1,500 แทงขึ้นไปคูณจะกลายเป็น 3 คูณ 1,500 ดังนั้นทุนจะมีค่าเท่ากับ 4,500 ครับ ข้อนี้ตอบข้อ 2 ครับ จบแล้วแค่นี้แหละครับน้อง ดังนั้นน้องจะสังเกตว่าคีย์ลัดของข้อนี้จริงๆเนี่ยคือการใช้สูตร เราจะไม่ต้องไปเทียบ 1 ชั้น 2 ชั้นอะไรให้เสียเวลา เจอสูตรปุ๊บจบ ขอทดสอบน้องอีกหนึ่งข้อได้ไหมเพื่อเป็นการเช็คว่าเราเข้าใจจริงๆ โจทย์ข้อนี้ถามว่าอะไรครับน้อง ถามว่าพ่อค้าเนี่ยตั้งราคาขายเก้าอี้อยู่ 3,000 บาท นี่ถึงเวลาจริงเป็นไง พ่อค้าใจป้ำลดราคาให้ลูกค้า 20%แต่การลดราคาครั้งนั้นเป็นไงครับน้อง ยังคงได้กำไร 20%โจทย์ถามว่าพ่อค้าเนี่ยซื้อเก้าอี้มาเท่าไหร่ เหมือนเดิมโจทย์ถามหาราคาทุน ดังนั้นคิดอะไรไม่ออกเป็นไงน้อง คิดถึงสูตรพี่บัสครับ สูตรคือทุนหารขาย เท่ากับอะไรครับน้อง 100 ลบลดหารด้วย 100 บวกกำนี่แหละหัวใจเลย ใครจำสูตรได้คนนั้นทำข้อสอบทัน มาแทนค่ากันครับน้อง ราคาทุนคืออะไร นี่โจทย์ถามไง โจทย์ถามอยู่ ดังนั้นแปะไว้ นี่คือราคาทุน ขายคืออะไรครับน้อง นี่ตั้งขายไว้อยู่ที่ 3,000 บาท ลดราคา 20%แสดงว่าก้อนด้านบนเป็นไง 100 ลบ 20 มีค่าเท่ากับ 80 ครับ ส่วนบวกกำกำเท่าไหร่น้อง กำไร 20%กลายเป็น 100 บวก 20 คำตอบกลายเป็น 120 ครับ ที่เหลือเราตัดตัวเลขครับน้อง อ่ะ 0 ตัด 0 ใช้แม่อะไรดี แม่ 4 ไหม4 2 8 4 3 12 3 ตัดกับ 3,000 เป็น 1,000 ครับ 1,000 แทงขึ้นไปคูณ ราคาทุนจะกลายเป็น 2 คูณ 1,000 กลายเป็น 2,000 บาท ข้อนี้เลยตอบข้อ 3 ครับน้อง จบแล้วแค่นี้เองครับน้อง ดังนั้นน้องจะสังเกตว่าคนที่สอบติดตำรวจจริงๆอ่ะคือคนที่เรียนด้วยความเข้าใจ รู้สูตรใช้งานเป็นเพียงเท่านี้เนี่ยน้องก็สอบติดแน่นอน ดังนั้นเนี่ยเรามาการันตีกันหน่อยไหมว่าถ้าน้องเจอคนเดียวเนี่ยในห้องสอบน้องก็เก็บคะแนนได้ เดี๋ยวพี่บัสจะทิ้งโจทย์ไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่าง ใครรู้สูตรลัดและรู้ว่าข้อนี้ต้องตอบอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ เดี๋ยวพี่บัสจะเฉลยให้น้องเป็นรายบุคคล ใครตอบถูกเดี๋ยวบอกถูก ใครตอบผิดเดี๋ยวแก้ไขให้เพื่ออนาคตของตัวเราเอง และสำหรับใครที่กำลังจะสอบตำรวจและไม่อยากพลาดคลิปการสอนเทคนิคลัดต่างๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดดาวไว้ที่เพจพี่บัส GURU POLICE Academy ทุกครั้งที่พี่บัสอัพคลิปให้น้อง น้องจะเป็นกลุ่มแรกที่ได้เรียนก่อนใครสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ